ลักษณะปวดหัวต้องบอกดูเอาแล้วกันว่ามีธงแดงนี้ไหม ปวดหัวเหมือนโดนบีบหัวอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย เป็นอะไรเกี่ยวกับสมองไหมครับ โดยปกติโรคอาการปวดหัวเนี่ยนะครับ โดยปกติอาการปวดหัวเนี่ยก็จะไม่เป็นไร แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกงี้ ไม่เป็นไร แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็มีเป็นไรบ้าง <laughs> สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นลักษณะปวดหัวต้องบอกงี้ ดูเอาแล้วกันว่ามีธงแดงนี้ไหม ธงแดงภาษาหมอเรียกว่า red flag red flag red flag คือธงแดงอะนะ เวลาที่เราปวดหัวมาเนี่ยนะครับ คุณหมอจะถามหาธงแดงครับ ธงแดงคืออะไร อ่ะ หนึ่ง ปวดกลางคืน เฮ้ย อันนี้ธงแดง ฟังเอาไว้นะ ใครปวดหัวนะ ปวดกลางคืนครับ นอนนอนหลับไปแล้วดีแล้ว ตีสามตีสี่ตื่นขึ้นมาบอกปวดหัว เฮ้ย มันไม่ควรนะ เพราะว่าคนเราตอนนอนเนี่ยควรจะนอนได้ ไม่ควรจะตื่นมาปวด ตื่นมาเพราะความปวด ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าจู่ๆตื่นมาเพราะความปวด มีธงแดงนะครับ red flag อันที่สอง อาเจียนเยอะๆ คลื่นไส้อาเจียนหนักๆเลย อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น red flag อันที่สามนะครับ มีความผิดปกติของระบบประสาท เช่น มีหน้าเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง มีชาตัวครึ่งหนึ่ง เป็นต้น นะ หรือตามองภาพซ้อน ลิ้นพูดไม่ชัด อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าปวดหัวร่วมกับอาการทางระบบประสาท ไม่ได้นะครับ สี่ครับ ปวดหัวแล้วมีไข้ครับ มีไข้ร่วมด้วยแล้วปวดหัวรุนแรงแล้วต่อเนื่อง ไม่ได้นะครับ พวกนี้เราคิดถึงโรคติดเชื้อในในสมองในไขสันหลัง ห้าครับ อาการปวดหัวเนี่ยรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เดิมปวดเท่านี้ เดือนก่อน อาทิตย์ สองสาม สัปดาห์ก่อนปวดเท่านี้ อาทิตย์ก่อนปวดเท่านี้ วันนี้ปวดเท่านี้ โอ้ย อย่างนี้ไม่ได้ ปวด มันดู มันดูความรุนแรงมันมากขึ้นนะครับ อันนี้ red flag นะครับ แต่ถ้าปวดหัวมาก เดี๋ยวลงปกติ เดี๋ยวมาก เดี๋ยวลงปกติ อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปวดหัวเรา เรา เราไปดู red flag ก่อนนะครับ ว่ามีไหม แต่อย่างไรก็ตาม อย่า อย่า อย่าไปดูเองจน จน จนนานเกินไปนะ ก็ต้องหาคุณหมอ <coughs> นะครับ ดูซิว่าคุณหมอคิดว่าอย่างไรด้วยนะครับ วันก่อนเจอคนปวดหัว วันก่อนเจอคนปวดหัว แล้วก็ เออ มี red flag อะ ส่งไปเอ็กซเรย์เจอเนื้องอกสมองจริงๆนะ แป๊บๆเจอเนื้องอกสมองเลยนะครับ